สวัสดีครับจากเพจสวนลุงมานพสุพรรณบุรีนะครับ ช่วงบ่ายนี้ผมก็ทำการขึ้นมะม่วงนะครับ ลูกค้าจองคิวเข้ามาตั้งแต่สามวันที่แล้วนะครับ ทำการขึ้นหกร้อย หกร้อยกว่าโลนิดหน่อยครับหกร้อยกว่า ยี่สิบโลครับ ครับ ครับทำการขึ้นครับ วันนี้ลูกน้องหน้าสวนก็เอ่อไม่ได้มีอะไรนะครับ ไม่ได้ทำอะไรนะครับ วันนี้ก็เหลือใส่ปุ๋ย พรุ่งนี้นะครับ วันนี้ติดคิวให้ลูกค้านะครับ วันนี้ก็มีแค่คิวเดียวครับ นี่ทำการขึ้นครับเอ่อลูกน้องไม่มีก็สองคนกับลูกค้าครับ ลูกค้าเป็นคนเลี้ยงครับ ผมเป็นคนยก นะครับ เป็นทำการขึ้นครับ ช่วงนี้สถานการณ์ผลไม้หรือว่าตลาดผลไม้หรือว่าหน้าสวนอะไรก็ไม่ดีเลยครับ นะครับ ราคาไม่ค่อยดีนะครับ ตอนนี้นะครับ เพราะว่าผลไม้ออกเยอะมากทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ ตอนนี้เยอะมากครับ อย่างเช่นทุเรียนก็เป็นต้นเลยนะครับนะครับ ตอนนี้เวียดนาม ตัดอ่อนเยอะครับ แล้วก็สวมสิทธิ์ในไทยด้วยครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ของสวนกันนะครับ อาจจะได้ผลกระทบถึงเมืองไทยนะครับ ที่ส่งออกไม่ได้เพราะว่าผลไม้มันเต็มตลาดนะครับ ทั้งในไทยและนอกนะครับ ตอนนี้ครับ ก็เป็นวิกฤตของชาวสวนนะครับ ช่วยๆกันไปนะครับ สู้ๆนะครับ นี่ครับ นี่อันนี้ก็เป็นแก้วขมิ้นนะครับ เดี๋ยวเราเทใส่ถุงไปเลยครับเพราะมันเป็นดิบครับ ครับ อยากเป็นกำลังใจให้ชาวสวนด้วยนะครับ ขอให้ได้ทางออกไวๆนะครับ ทุกส่วนตอนนี้ก็เป็นการเก็บมะม่วงของภาคเหนืออยู่นะครับ ภาคเหนือกำลังเก็บผลผลิตกันแล้วครับ ผลผลิตมะม่วงนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยให้ได้ราคาดีๆนะครับ ทุกส่วน ครับ ทางภาคกลางก็เริ่มหมดแล้วหมดแล้วแหละครับ เหลือก็เป็นส่วนน้อยนะครับ ไม่เยอะแล้วนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ขึ้นเหนือกันหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วก็เหนือก็จะได้รับผลกระทบเพราะว่าปีนี้ทุเรียนออกในไทยเยอะเยอะมากนะครับ ก็จะส่งผลกระทบถึงมะม่วง คิดว่านะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจก็ไม่ดีเมืองนอกก็ไม่รับสั่งเบรกประเทศจีนสั่งเบรกมะม่วงไว้แล้วนะครับ ยังไม่รับของครับ ครับ ทุเรียนก็ตอนนี้ก็ล้น เมืองนอกก็ไม่รับ เพราะว่า ตัดไปก็เป็นทุเรียนอ่อนบ้างอะไร อ่า สารที่อยู่ในทุเรียนนะครับ เกินอัตราที่กำหนดไว้นะครับ ก็เลยต้องตีกลับ ก็เลยต้องเป็นวิกฤตของชาวสวนครับ นะครับ เป็นปัญหาใหญ่เลยครับ ตอนนี้ ก็ มีหลายส่วนครับที่เป็นปัญหาอย่างมะม่วงก็เป็นปัญหานะครับ มีผลผลิตแต่ออกไม่ได้ครับ ก็ลำบากครับ มีผลผลิตแต่ขายไม่ได้มะม่วงเต็มตลาดเยอะมากเลยครับมะม่วงตอนนี้ นะครับ แต่ชาวภาคกลางเราก็ผ่านวิกฤตมาแล้วครับ แปรรูปบ้างเสียหายบ้างก็เอ่อ ยังดีครับนะครับขายได้บ้างไม่ได้บ้างครับ นะครับ ลอง ศึกษาข้อมูลดูตลาดออกให้ดีครับ อาจจะมีทางออก ดีๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกส่วนด้วยครับ สวัสดีครับ